จัดเวทีลูกทุ่งพร้อมแสงสีเครื่องเสียงยิ่งดึกยิ่งคึกคักค่ะ เพราะงานนี้จัดเต็มทั้งศิลปินนักร้องและตลกรวมร้อยชีวิต เช่นชัยยามิตรชัย หม่ำจกมก เท่งเถิดเทิง ไวยพจน์เพชรสุพรรณ ชัยชนะบุญโชติ และตลกรุ่นเก๋าเด๋อดูแดงเทพ หมุนเวียนขึ้นเวทีสร้างเสียงหัวเราะและความบันเทิงให้ผู้ชม ยกให้เป็นคืนแห่งรอยยิ้มเต็มไปด้วยน้ำใจเหล่าคนบันเทิง ที่ร่วมกันช่วยเหลือดอนจมูกบาน ตลกรุ่นใหญ่ที่กำลังรักษาตัวจากอาการป่วยมะเร็งตับ
จะไปเยี่ยม แต่ผมไม่มีโอกาสได้ไปเยี่ยมเพราะว่ามีงานอยู่ทุกวัน แล้ววันนั้นเนี่ยกลับไปจากงานครับ แล้วเปิดทีวีเจอก็เห็นน้าตุและเนี่ยเขาไปเยี่ยมกัน พอไปเยี่ยมแล้วก็บอกว่าจะมีคอนเสิร์ตที่วัดนี้ ตอนแรกเราก็ฟังไม่ทันว่าจัดที่ไหน ก็เลยหาเบอร์โทรศัพท์ครับ แล้วก็โทรเลย บอกพี่และเดี๋ยวหนูไปช่วยนะไปช่วยร้องเพลงให้
ผลนครผลชาวคณะ และพร้อมด้วยคุณตั๊กบริบูรณ์ครับ มาช่วยพี่ดอนจมูกบานถือว่าเขาเป็น เป็นตลกรุ่นครูบาอาจารย์ที่ปูทางไว้ให้พวกเราตลก ที่รุ่นใหม่ๆ ได้ได้มีเวทีในการแสดงมีพื้นที่ในการทำมาหากินครับ ตั้งแต่สมัยก่อนก็เป็น เด๋อดูดีดอนแดงอะไรพวกนี้ครับผมก็ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ครับ
การจัดรูปแบบนี้ก็คือคอนเสิร์ตเพื่อการกุศล ให้ใจซึ่งกันและกันว่า ใครเคยรักเคยใครเคยชอบ ใครที่รู้ว่าพี่ดอนเป็นแบบไหนอะไร ก็เรียนเชิญให้มาช่วยกัน ตลกทุกคนได้รับการช่วยเหลือจากสมาคมทุกคนครับ แต่ว่าจะอยู่ในเครือข่ายในข้อข้อบังคับของสมาคมมากน้อยแค่ไหน เพราะฉะนั้นอย่างพี่ดอนนี่ก็ต้องช่วยเหลือเจือจุนดูแลอยู่แล้วครับ ต่อไปนี้นโยบายของสมาคมก็คือไม่ทอดทิ้งใครทั้งนั้น
หกหกพันแล้วครับหกพันแล้วผิดเลข
ไม่ได้คืนเวทียืนเคียงข้างกันมากว่า สิบ ปี แต่ตลกรุ่นใหญ่ระดับตำนาน เด๋อดูแดงเทพ ยังส่งมุกสดกันอย่างรู้ใจ แม้วันนี้ขาดสมาชิกคนสำคัญดอนจมูกบาน แต่ทีมจำอวดเพื่อนซียังจำได้ดีถึงเอกลักษณ์เพื่อนร่วมวง ที่มาพร้อมมุกตลกเสียงใหญ่ใช้ลูกคอ จึงไม่ลืมที่จะนำมาบอกเล่าอย่างสนุกบนเวที ให้ผู้ชมคลายความคิดถึง
พูดคุยได้นะครับตอนนี้คือแค่ระวังเรื่องเลือดออกในช่องท้องแค่นั้นนะครับผม ถ้าเกิดว่าผ่านแล้วสักระยะหนึ่งก็ดีขึ้น ก็คือน่าจะโอเคนะครับปลื้มใจมากนะครับปลื้มใจแทนคุณพ่อมากเลยว่าที่มีศิลปินว่าจะเป็นเพื่อนนักร้องเพื่อนตลกที่มาช่วยช่วยนะครับต้องขอขอบคุณมากเลยครับ
งานพวกนี้มันไม่ใช่งานที่เราต้องมาตั้งใจอะไรกันหรอกเพียงแต่ว่าเออเรามาแสดงน้ำใจแต่ว่าเพื่อนฝูงกันอะไรการแสดงเนี่ยมันคงจะไม่อะไรที่เต็มที่หรอกคนละนิดคนละหน่อยเท่านั้นเองเพราะว่า
ให้รู้ว่ามากัน
เขามากันเยอะแยะแล้ว
ดอนจมูกบานผมเนี่ยเป็นคนตั้งให้เขาเองเพราะว่า ก็หาหาเอกลักษณ์เขาอยู่ เสียงใหญ่ได้แล้วผมเสียงใหญ่ๆผมให้เขาทำนะเพราะผมอยู่กับชายเมืองสิงห์ไงผมว่าเอ้โทนเสียงเขาใหญ่ผมบอกว่าทำเสียงใหญ่ๆเหมือนพี่ชายเมืองสิงห์เลย
ดอซุปเปอร์ดอก็เล่นมุกนี่ ว่าวัดเอ๋ยวัดโบ
เออใช่ใช่
<laughs> แล้วก็ดึง
ผมก็จะ ผมก็จะไปดึงลูกกระเดือกเขาก็จะอ๋อ
เปิดหน่อยเอ้ยเอ้ยก่อน
ดอนจมูกบานเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงเมื่อ สี่สิบ กว่าปีก่อน ด้วยการเป็นโฆษกประจำวงลูกทุ่ง มีมุกตลกสอดแทรก และมีลีลาน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ ทุ้มลึกพูดช้ามีไหวพริบ เรียกได้ว่าโดดเด่นไม่เหมือนใคร จนชื่อเสียงโด่งดังเข้าสู่วงการแสดงเป็นดาราตลก ร่วมเดินสายออกงานกับคณะเดอดูดีดอนแดง ออกเทปตลกจำหน่ายหลายชุด จากยุครุ่งโรจน์มีคิวทองทั้งการแสดงตลกคาเฟ่ ละครและภาพยนตร์ สู่ยุคซบเซาของวงการตลก ดอนจมูกบานก็ประสบปัญหาการแสดงเช่นกันค่ะ จนเมื่อ ห้า ปีก่อนพบว่าตัวเองป่วยเป็นมะเร็งตับระยะที่ สี่ รักษาเรื่อยมาจนอาการดีขึ้น แต่กลับมาทรุดหนักอีกครั้ง เพื่อนพ้องน้องพี่ในวงการจึงรวมใจจัดคอนเสิร์ต นำรายได้ช่วยเหลือตลกอาวุโสยุคคาเฟ่ หนึ่งในผู้ชี้ทางให้ตลกรุ่นหลัง สาวิตรี เลิศหิรัญวณิช ThaiPBS รายงาน
บางทีคนเราไม่แน่